สวัสดีครับ Good morning ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องไมโอไหนไหนเอาหน้ามาให้คุณยายดูสิคะไมโอโอหันหน้ามาดูสิโออย่ามาเด็ดผักยายลูก โอ้ครับหันหน้ามา โอ้ครับ เช็ดมูกก่อนเร็วอุ้ยน้องไมโอเป็นหวัดแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับหน่อยอุ้ยเก่งมากครับไปคุณยายจะพาไปเก็บผักกะเพราเนาะให้คุณยายไปทำกับข้าวที่โรงเรียนนะคะไปะปะปะไปกันปะอ้าวไมโอเด็ดกะเพราช่วยคุณยายนะคะอ่ะไมโออ่ะอ่ะอ่ะหนูถือไว้ให้คุณยาย ถือไว้ให้คุณยายนะคะ ช่วยคุณยายเด็ดก็ได้ค่ะไมโอครับ ช่วยคุณยายเด็ดก็ได้ค่ะเอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้เนาะอืมอืมกะเพราสวยสวยนะ เอาไมโอมาดมดูไมโอมาดมดูกะเพราดมดู หอมไหมหอม <laughs> เอาไปดมอีกแล้วเหรอเอามาดมดมกับคุณยายให้คุณยายดมด้วย อ่า ดมด้วยกันเอาไมโอหอม เก่งมากค่ะ เก็บผักอะไรคะ โอ้เก็บใบขิงให้ยายเหรอ ดมดูสิหอมไหมโอ้ใบขิงหอม หอมมากเลย เอาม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 าเก็บ มาเก็บช่วยคุณยายอีกเอาเก็บอีก คุณยายจะไปใส่ซุปหน่อไม้ ไม่ไม่เราอย่าไปเก็บยอดมานี่ เราเก็บอย่างนี้นี่ นี่นี่เก็บอย่างนี้ เออ อย่างนี้ อ่ะ อ่ะ ถือไว้ นี่ เก็บอย่างนี้นะคะ นี่ นี่ไมโอต้องหยิบข้างล่างนี่ไมโอต้องหยิบข้างล่างอย่างนี้ลูก อ่ะหยิบสิ จับข้างล่างค่ะ ค่ะ ดึงทีนี้ดึง ดึงค่ะ โอ้ย มันไม่ใช่อย่างนั้น